อ่ะมาถึงหน้างานแล้วครับ เดี๋ยวจะเอารถลง ให้ได้ล่ะ ให้นี่ ดึง ดึงออกมานี่บ่ ถมใส่บ่นี่ โอ้แลนเขาพี่ แลนขามให้หน้าไปนี่บ่ บ่ โอ้ เออ อ่ะวันนี้เรา วิ่งกันง่ายๆครับสบายๆ ไม่ต้องวุ่นวายในหมู่บ้านนะ รถไม่เยอะ นะครับ มาดูสีภัยเอาเจ้า ศูนย์สี่ห้าลงจาก เอส เค เอ้ยลงจากคุณปู่นะครับผม ยกล้อโชว์ยกล้อโชว์ ขาโหดเรายกล้อโชว์ เฮึบเฮึบเฮึบโอ้โห โหดโหดโหด ก็สไตล์นะครับสไตล์ของเขา แฟบ นี่ อืม รถใหม่ทำงานราคาหลักหมื่นหลักแสน รถเก่าก็ทำงานราคาหลักหมื่นหลักแสนเหมือนกัน ไม่ได้ต่างกันเลยครับ นี่เดี๋ยวเราเติมน้ำมันก่อนนะครับ เติมน้ำมันรถ ใหม่เก่า ไม่ต่างกันถ้ายังทำงานได้นะครับ แค่ว่า รถใหม่การซ่อมบำรุงเขาอาจจะ น้อยนะครับเขาอาจจะไม่ต้องมาดูแลอะไรมากมายนะครับ แต่ถ้าพูดถึง ความเป็นอยู่แล้วนะครับเราก็อยู่ตามอัตภาพ เราใช้งานเขา นะครับเพื่อที่จะ หาเงินเลี้ยงครอบครัว นะ ไม่ได้ อยู่หรูหรากินดีอะไรมากมายเป็นเรื่องปกติครับสำหรับรถเก่าที่เราก็ต้องดูแลเช็คเรื่องน้ำมัน hydraulic อยู่แล้วยังไงก็ได้เติมนะครับถ้ารถเก่ามาสำหรับแมคโครนะครับ สมัยก่อนผมอยู่กับเสี่ยตินวิ่งงานกับทีมงานโทรหนึ่งนี่ก็ เติม เติมประจำเหมือนกันนะครับเติมตลอดเหมือนกัน มาร์คีนะครับเติมตลอดเลย เติมเช้ามาก็ต้องเช็คน้ำมัน hydraulic น้ำมันเครื่องเช็คน้ำนะครับน้ำมัน hydraulic ขาดก็เติม นะครับจานออสนี่เติมจานชูมาดูแลก็เติมเหมือนกัน นะครับหลังๆมา เสียตินก็เริ่มมาเล่นรถที่ใหม่ขึ้นนั่นก็คือ อ่าเป็น ร้อยสี่สิบนะครับเป็นร้อยสี่สิบแล้วก็เป็นเจ้า
ว่าไงเนี่ยพ่อ
ส้มลายนะครับก็เริ่มที่จะ
ไม่ออก
เริ่มที่จะ ไม่ต้อง เช็คอะไรมากมายไม่ต้องเติมอะไรมากมายนะครับ อืม
สายแตกว่า
สายแตก <laughs>
ก่อนงานสี่โมงแรก
โอ้แสดงว่าตอนยางมาหารถนะ
ไปมากโคตร
ไปมางพ่น
ที่เรื่องกัน ต้องมาเพื่อคิดโตไว้รถสายดิแตก
โอ้ โอ้
มาเดี๋ยวเขาวาดไม่เล่น
<laughs>
เดี๋ยวจะเลิกเรียน
นี่วัดขันมีเวลาถอดตัวนี้ออกเปลี่ยนโอลิงตัวนี้เห็นบ่ นี่ยศอยู่ตัวนี้แหละปักปักปัก บ่ตัวนี้ยศยศลายก่อนเห็นบ่ปักเห็นนะ
นี่ก็มี
เออมันโอลิงตัวนี้มันซึมออกมานี่ ตามอายุมันแล้วเว้ยผู้เฒ่าเนาะ
แจกมันจับ
ถ้าเป็นผู้เฒ่าก็เอิ้นผู้เฒ่าแข็งแรงแน่นี่ <laughs> เอาที่ล่ะวันบ่ดำเอาบ่มีโหลดอ่ะ
เจ็ดสิบ
คันแม่นตีตีใส่ผู้เฒ่านี่สิอยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าดิ
คนก็รุ่นพญุยนะเจ็ดสิบ
ว้ายพุ่นแล้วเจ็ดสิบกว่าพุ่นแล้วรุ่นนี้
นะ
เจ็ดสิบแปดสิบก็บ่อยาก
เออ
สองเนาะ
<laughs> เออ เพราะว่าตัวนี้มันศูนย์สี่มันเป็นตัวที่สองเด้ถ้าตัวที่หนึ่งมันเป็นตูดเหลี่ยมไปเลย
อันนี้ก็แล้วแปดสิบเก้าสิบ
เป็นบางวัน
เออ
แล้วเนาะ
ถ้าเป็นรุ่นหนึ่งนี่มันสิบ่มั่งสิมันสิตรงไปเลย แต่เปรียบเทียบใส่คนกับเจ็ดสิบประมาณเจ็ดสิบกว่าเนาะเกือบแปดสิบแล้วรุ่นนี้ อืม
ไม่เยอะพี่ว่า ไม่เยอะพี่ว่า ไม่รู้แล้ว
เดี๋ยวเติม hydraulic เสร็จก็ออกลุยงานต่อครับนะก็คุยกันสนุกสนานยามเช้าๆนะครับตรงนี้ก็จะวิ่งกัน ตรงนี้แหละ เอาเสมอให้ไหน ลอกให้นี่มาอันบ่ โอ้ให้นั่นยัง โอ้ ดินมันบ่ทันเหมิด มันมันเป็นดินลอกเก่า
หลายที่เราไป
เอาตัวตัวนั้นเป็นหยังเป็นน้องสาบ่นั่น ตัวนั้นเป็นน้องสาบ่
เดี๋ยวลงลงทาง
ฮะ
ลงลงทาง
โอ้โจกหินลงทาง โอ้เพิ่นก็เลยปาไว้จังซั่น
ทุกไปแล้วป่า เขาพวกเขากันก็ของหน้าก็เศร้า
โอ้นั่นน่ะ
เพราะ
มันฮอดบ่อยู่ เดี๋ยวนี้มันถังเท่าไหร่ ถังหนึ่ง พันวะพัน
เก้าร้อยแปดสิบ
เก้าร้อยแปดสิบ
อ่าแต่ป่าไม่พอได้กิน
มันฮอดบ่อยู่นี่
โอ้ยชอบเห็นอยู่เลย
โอ้เพราะว่าสายมันแตกได้ว่านอุตส่าห์หัวก็เติมน้ำมันไป <laughs> ขึ้นมาแล้วบ่ ผมว่าเติมไปแล้วก็ย่างลงไปเฮ็ดงานเนาะ สายแตกจ้อยน้ำมันเฮียทีมอีกดิ ปีกายก็แตกเส้นหนึ่งได้เนาะ
ตอนออกท้องเรือเลย
ปีปีปีกายแตกเส้นไหนวะเส้น
ข้าง
ว่านั่นน่ะเส้นใหญ่น่ะ
หน่อยอีกสามสิบ
เส้นในน่ะเออปีกายนี่ เออเส้น
เช้าเนี่ย
เส้นเส้นเข้าไปปีกาย
เยอะ
เจอ
ได้
เจอดินดานเนาะว่านไอ้ปีกายนี่แตก
ได้เธอบอก
ว่านเจอดินโพ่นแตก
ครั้งหนึ่ง โอ้พี่จังไห้วะ ว่าได้ย่างไม่ใช่ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากไว้ด้วยนะครับกับช่อง Rocky Indy ทีมงานโทรหนึ่งเราครับผม
เนี่ยที่ว่าโน่นบอกเออ
ก็ไม่รู้ว่า อ่าตอนไหนนะจะได้หวนคืนกับหาทีมงานกัน นะครับเพราะว่าตอนนี้รถทีมงานโทรหนึ่งก็กระจายกระจายกัน วิ่งกันอยู่ ทั่วไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่มีงานงานหมู่บ้าน นะครับจันชูก็ใกล้จะได้ออกจากคาราบาวแล้วนะครับ อาจจะมีงานวิ่งกัน นะครับสำหรับทีมงานโทรหนึ่ง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ ฝากไว้ด้วยครับ กับช่อง Rocky Indy นะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านที่อุบล